สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปายสู่คู่สู่คน ลิ้นมาแล้วมีแนวมาเว้าสู่กันฟังมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆเนาะแต่ละมื้อแต่ละ day เนาะหาเรื่องมาเว้ามาคุยกัน ในสังคมออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะมีเรื่องหยังก็มาเว้าสู่กันฟังกันละพี่น้อง อย่างเมื่อวานนี้เรื่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คดีที่ศาลเพิ่นประทับรับฟ้องแล้วพี่น้อง มาวันนี้ลิ้นก็ไปเห็นข่าวอีกแล้ว ไปเห็นข่าวว่าไอ้ทางอดีตภรรยาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเพิ่นก็เข้าหาทนายคนใหม่อะเนาะเป็นทนายที่มีชื่อเสียงโด่งดังในค่ายของทนายเดชาเนาะชื่อทนายกุ้งว่าซั่นว่า เพิ่นก็เข้าไปปรึกษาหารือ ก็คิดว่าเพิ่นจะคงจะเอาในเซตของทนายเดชาหรือเปล่าทนายกุ้งอิหยังประมาณนี้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นทนายกุ้งเพิ่นโพสต์นะนะ นี่นี่นี่พี่น้องเนี่ยเพิ่นโพสต์ เพิ่นโพสต์ไว้ ก็เลยเป็นที่เข้าใจว่าโอ้เพิ่นเข้าไปปรึกษาทนายกุ้งเพื่อต่อสู้คดีก็เลยคิดว่าจั่งซั้นเด้พูดถึงว่านะเพิ่นก็สิบ่ยอมจบเพิ่นก็สิไปต่อสุดไผสุดมันล่ะพี่น้องคันได้ปานนี้แล้วคันได้คันได้พบพ่อทนายแบบนี้แล้วนะ มันก็ต้องไปต่อเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่น้องสำหรับ Rin Rin คิดว่าเด้แต่ว่ามันก็แล้วแต่ไอเดียแล้วแต่ความคิดของไผของมันเนาะในสังคมออนไลน์เฮาก็มีแนวความคิดหลายๆแตกต่างกันออกไปแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ละอย่างพี่น้อง คนเฮาน่ะ ถ้าเกิดว่า จะเอาทนายแบบใดก็สร้าง สิดังหรือบ่ดังก็สร้างเพราะว่าทนายเพิ่นก็เรียนโรงเรียนมาคล้ายๆกันอีหยังคล้ายๆกันต่อสู้คดีในศาลคือกันบางเทื่อบ่จำเป็นต้องเอาทนายดังก็ได้ก็ชนะได้คือกันเด้พี่น้องพูดถึงว่าเนาะเว้าถึงทนายบ่ดังก็ชนะหลายคดีก็มีแต่ว่าเพิ่นบ่อยากเข้าสู่โซเชียลเพิ่นบ่อยากดังเพิ่นบ่อยากเข้าเป็นขี้ปากของคนอีหยังซี้นะ เพียงแต่ว่าเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นเงียบๆคดีเพิ่นก็เฮ็ดดังๆก็มามีหลายคดีคือกันที่เพิ่นชนะชนะแต่ว่าทนายดังๆก็เข้า <laughs> ก็เข้าโกงเองเจ้าของก็หลายอยู่พี่น้องเพราะฉะนั้นสิมาเปรียบเทียบกันว่า สิมาข่มกันหรือบุลลีกันว่าเป็นทนายดังทนายบ่ดังจังซี่มันมันมันบ่เกี่ยวดอกขึ้นอยู่ที่ว่า ตอนไปนั่งบัลลังก์อะนะตอนขึ้นสู่บัลลังก์ตอนที่เว้ากับศาลพู้น ข้อมูลอีหยังต่างๆมันมันมัน มันสำคัญตรงที่ไปหาเอกสารหาหลักฐานหาข้อมูลอิหยังทุกๆอย่างอะนะ แล้วก็เสนอนำเสนอความจริงความเท็จอีหยังต่อศาลส่ำนั้นล่ะที่มันจะ ชนะได้หรือบ่ชนะได้จังซี่เนาะพี่น้องส่วน Rin Rin ที่ Rin Rin คิดว่าจั่งซั้นเด้แต่ว่าถ้าก็แล้วแต่ความคิดของไผของมันเนาะบางคนก็สิว่าทนายดังเพิ่นมีประสบการณ์หลายเพิ่นมีจังซั่นจังซี่ก็มีแนวความคิดแตกต่างกันแต่สำหรับ Rin Rin คิดว่ามันพอกันเพราะว่าการเป็นทนายนี่หลายคู่หลายคนก็สิผ่านศาลมาหลายครั้งหลายคราวคือกันพี่น้องเพียงแต่ว่าเพิ่นบ่เปิดตัวให้เป็นสู่โซเชียลแฮงส่ำนั่นล่ะเพิ่นก็ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หม้องหั้นหม้องนี้เพิ่นก็เก่งคือกันเก่งคือกันอย่าสิคิดว่าทนายบ่ดังบ่เก่งมันบ่แม่นคนเก่งก็เยอะเพิ่นก็เห็นบ่แบบสิงโตสิงโตอยู่แบบเงียบๆจังซี่นะพวกสัตว์ใหญ่ๆน่ะส่วนหลายสิอยู่เงียบๆเด้พี่น้องยามตะยามสิตะครุบหรือว่าจั่งใดจังซี่นะเพิ่นจะตะปบเอาเทื่อเดียวเลยเพิ่นสิเล็งเพิ่นสิเล็งเหยื่อน่ะนะเพิ่นสิเล็งเหยื่อเล็งเหยื่อแล้วเพิ่นฮู้ว่าช่องทางมันเป็นจังไดเพิ่นก็ตะกบเอาเลยจังซี่ก็มีหลายคือกันทนายดังๆก็เหมือนกับสัตว์น้อยที่แล่นออกมาโลดแล่นน่ะนะที่คนเห็นอีหยังจังใดโอ้ยน่ารักโอ้ยนั่นโอ้ยนี่คือกันล่ะพี่น้องทนายดังๆก็คือเหมือนกับเว้าให้เจ้าของคือว่าโชว์ผลงานของเจ้าของสร้างคอนเทนต์ของเจ้าของสู่โลกโซเชียลก็เลยกลายเป็นทนายดังส่ำนั่นล่ะพี่น้องมันก็มีผิดมีถูกมีพลาดเหมือนสู่คู่สู่คนนั่นล่ะบ่ว่าสถานทนายดังหรือบ่ดังก็สร้างเพราะฉะนั้นถ้าสิหาทนายหรืออิหยังจังซี่ถ้าเฮาเป็นคนผิดก็คือคนผิดถ้าเฮาเป็นคนถูกก็คือคนถูกมันอยู่ที่หลักฐานของเฮานำบ่ได้ขึ้นอยู่ที่ทนายนำเด้พี่น้องทั้งทั้งทั้งเฮาและทนายนี่ล่ะมันต้องประสานงานกันถ้าเฮาทนายดังๆหลายคนเพิ่นก็จะมักเว้าเด้พี่น้องถ้าว่าเพิ่นไปเฮ็ดคดีให้ผู้ใดคันผู้ใดบ่เว้าความจริงเพิ่นก็บ่สามารถที่จะต่อสู้คดีได้สิมาโทษทนายมันก็บ่ได้เด้แม่นบ่พี่น้องถ้าเกิดว่าทนายเฮ็ดแพ้ก็สิไปโทษทนายว่าบ่เก่งแนวนั้นแนวนี้มันก็บ่ได้เด้พี่น้องมันต้องเป็นที่เฮานำถ้าเฮาอยู่ในโลกของความจริงหรือก็เว้าความจริงไปเลยว่าอีหยังคืออีหยังเฮาโชว์ความจริงเฮาโชว์หลักฐาน <coughs> ทนายก็เป็นคน <coughs> โอ๊ยขอโทษ คนสรุปคนต่อยอดเพื่อเว้าให้ศาลได้เข้าใจใส่คำเว้าโชว์หลักฐานโชว์หยังสู่ศาลให้เข้าใจเท่านั้นเด้มันบ่ได้ขึ้นอยู่แต่ทนายผู้เดียวเด้มันขึ้นอยู่ที่ตัวเฮานำเนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับ Rin Rin คิดว่าเนาะคดีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอดีตภรรยาจริงแล้วนะ มันสิเฮ็ดให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เด้พี่น้อง คำว่าผัวเมียมีลูกนำกัน คือว่าจริงๆแล้วคดีพวกเรานี่มันบ่ได้มีอีหยังมากมายเด้ มันขึ้นอยู่ที่ว่าการมีสติบ่มีสติส่ำนั้นเด้ มันจะขึ้นอยู่ที่ว่าสติหลุดแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราได้สติเร็วจังซี่เนาะพอเราได้สติเร็วจังซี่เราก็สิแบบ เรื่องที่ผ่านมามันก็เคลียร์กัน แค่นั้นก็น่าสิจบคือว่าไปเคลียร์กันก็ยอมรับกันก็จ่ายกันเล็กๆน้อยๆสำหรับ Rin Rin คิดว่านะมันมันคิดว่าน่าสิเป็นจังซั่นมันก็สิจบส่วนลูกก็ได้เลี้ยงนำกันอีหยังนำกันไป มันก็อยู่มอๆแม่ๆของไผของมันแล้วก็ทำมาหากินกันไปไอ้เรื่องที่เว้าที่ว่าแบบสิแข่งขันกันเฮ้อว่าจังไดมันก็อีกคือการสร้างผลงานแม่นบ่พี่น้อง มันก็คนละประเด็น ลิคิดว่ามันสิจบง่ายๆมันบ่ได้จบง่ายๆอะนะ <laughs> ถ้ามาในรูปลักษณะนี้ต่างคนก็ต่างบ่ยอมกันจังซี่มันก็ ฉัน ฉันแรงเธอก็จะแรงกว่าจังซี่นะมันก็เลยสิบ่จบมันก็เลยสิพังให้มันพังไปข้างนึงถามว่าการพังผู้ใดพังผู้ใดผู้หนึ่งนี่มันดีบ่ ถ้าบ่มีลูกนำกันมันดีอยู่พี่น้อง คือว่าเหยียบเหยียบกันให้จมไปเลยจังซี่มันดีเด้พี่น้อง แต่ว่า ในเมื่อเฮามีลูกมีเต้านำกัน ถ้าผู้ใดพังคนใดคนหนึ่ง มันบ่ดีเด้ พูดถึงอะนะ มันบ่ดีย้อนหยังว่าติลูกเฮาอะ ถ้าเกิดว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งพังแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอะไปมีชีวิตใหม่แล้ว คิดว่าคนใหม่เขาสิฮักลูกเฮาคือจังคนคือจังผัวเก่าเมียเก่าเฮาบ่ แม่นอยู่สำหรับพวกที่ว่าบ่มี ผัวเก่าเมียเก่าที่ว่าบ่ฮักลูกฮักเต้าหรือว่าบ่สนใจดูแลอิหยังจังซี่เลยมันก็สมควรที่จะต้องไปมีครอบครัวใหม่หรือว่าคนใหม่ที่เขาจะฮักลูกฮักเต้าเฮามากกว่าไปถิ่ม ถิ่มใจให้คนใหม่จังซั่นมันก็ดีอยู่มันคนละกรณีได้แต่กรณีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเราดูแลลูกเราอย่างดีจังซี่นะบ่ว่าสิทั้งพ่อหรือทั้งแม่ดูแลกันอย่างดีเรื่องลูกเรื่องเต้าเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเพิ่นมีปัญหากัน แค่สองคน เรื่องบ่เป็นเรื่องดอกเรื่องไร้สาระอีหลีก็ว่าได้พี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้มันมีสาระมันก็เลยได้ต่อสู้กันมาได้เป็นคดีขอคดีความ กันมาด้วยอารมณ์ล้วนๆมันบ่แม่นอีหยังเดียวมันด้วยอารมณ์ที่เกิดขึ้นล้วนๆเลยทั้งสองฝ่ายก็ว่าได้แต่ว่า อดีต อดีตภรรยาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนาะเราก็ผ่านประสบการณ์หลายแล้ว เล่นบ่ได้ว่าเราเด้อ แต่ว่าถ้าเรามีสติกว่านี้นะ ทุกสิ่งอย่างมันก็สิบ่ลามป่านนี้ แต่คิดว่าด้วยความอีโก้ แฮงบ่ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ลาวเป็นเด็กน้อย ลาวเป็นเด็กน้อยแล้วก็อารมณ์วัยรุ่นอารมณ์หยังลาวแน่ ลาวก็บ่ทันเคยมีประสบการณ์อีหยังนำแน่ ความฮักความหยังลาวก็เลยแรงฮักเลยฮักหลายก็ แรงหลายจั่งซี้นะ คือเด็กน้อยเฮ็ดใส่จั่งซี้นะ แต่ว่าซุมื้อนี้ลาวบ่เป็นแล้ว ลาวลงแล้ว อารมณ์พวกนั้นสติสตังค์ลาวก็มาแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าอดีตของลาวภรรยาของลาวนี่ จริงๆแล้วลาวก็อายุก็หลายกว่าแล้วก็น่าสิมีสติแหน่จักหน่อย Rin ว่าคิดคิดเบิ่งให้ดีๆ อย่าต่อสู้กันเถาะอิหยังซี้นะ เอาว่าคดีมันเป็นมาในรูปแบบนี้แล้วก็ ไปพอขึ้นศาลขึ้นหยังแล้ว อันพอสิ ยอมกันก็ยอมจั่งซี้นะสำหรับ Rin Rin คิดว่ามันจั่งว่าสิบ่กลายเป็นเรื่องใหญ่ อันนี้เขาไปถึงทนายดัง เขาก็อยากเฮ็ดคอนเทนต์ของเขา เขาก็ต้องหาเรื่องมาสู้อยู่แล้วล่ะแล้วผลสุดท้าย ถ้าแนวเมืองเด้อสำหรับ Rin Rin มองว่ามันบ่จบง่าย ถ้าเป็นลักษณะนี้ ยิ่งทนายดัง เท่าใดเขาก็แฮ่งปั่นยอดของเขาเท่านั้น เขาก็แฮ่งเฮ็ดคอนเทนต์เขาเท่านั้น เขาก็แฮ่งบ่อยากให้คดีเฮาจบ เขาก็ยังแฮ่งอยาก เดี๋ยวเอาเรื่องนั้นเดี๋ยวเอาเรื่องนี้มาต่อสู้มาเฮ็ดมาโน่นมานี่อยู่ตลอดเวลาล่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮา ใสสะอาด มันก็ดีไปเด้พี่น้องเฮาบ่ได้เสียเงินฟรีแต่ว่าถ้าคดีเฮา เฮารู้อยู่ว่าตัวเฮานั่นเฮ็ดอิหยังอยู่อิหยังจั่งใดอยู่ มันก็สิเสียเงินฟรีบ่ล่ะ เอาไปให้ค่าทนายมันแม่นถูกๆเด้พี่น้องคิดให้ดีๆเด้พูดถึงว่าเนาะ จึงว่าถ้าผู้ใดมีคดีแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรืออดีตภรรยาเล่าที่กำลังเป็นมีปัญหาอยู่จั่งซี้คิดให้ดีๆเด้พี่น้อง สติ ถ้าบ่มีลูกนำกันนะโอเค เจ้าเอาให้สุดซอยทั้งสองคนเลย แต่ว่าถ้าเจ้ามีลูกนำกันคือพวกเราจั่งซี้น่ะ อันใดพอลดหลั่นได้ก็ลดหลั่นอันใดพอยอมความกันได้ก็ยอม เพราะว่าจั่งใดพ่อกับแม่ก็ต้องเป็นที่พึ่งของลูกคือเก่า ถ้ามาดันกันต่อสู้กันอยู่จั่งซี้ คนที่ได้รับกรรมหนักก็คือลูก ตกที่ลูกเด้บาดนี้ ลูกก็สิบ่มีความไว้วางใจทั้งพ่อและทั้งแม่เลยเด้บาดนี้ เลยกลายสิเป็นสับสนเลยว่า สรุปแล้วในโลกใบนี้มีใครรักฉันไหม มันสิมีคำถามเด้เด็กน้อยน่ะ พ่อกูผิดหรือแม่กูผิด จั่งซี้นะเขาจะหาคำตอบให้ตัวเขาเองบ่ได้เขาสิกลายเป็นสับสน ถ้าฮักลูกแท้ เรื่องมันเกิดมาแล้วก็ให้ยอมกันซะ ให้ไปตามเกมที่มันเกิด แล้วก็เอาแค่ใดก็แค่นั้นบ่ต้องไปสู้กันถึงขนาดที่ว่าเอาหักล้างกันให้มันจมจมไปโลด ถ้าทุกเจ้าจมกันทั้งสองคน คนที่ลำบากคือลูกเจ้าเด้ แม่นบ่อันนี้อันนี้แบบสำหรับ Rin Rin คิดว่าเด้คนอื่นเขาบ่ได้มาลำบากนำลูกเจ้าเด้ลูกเจ้าเด้ลูกเจ้ายังน้อยๆต้องไปต่ออีกเด้ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าพ่อ จมลง ฉันจะเป็นผู้ชนะถ้าสมมุติว่าเป็นแม่เนาะ ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะเธอ ฉันจะเหยียบเธอให้จมดินเลยเธอจะต้องบ่อยู่ในโลกนี้ อย่าลืมนะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เราเก่งเราฉลาดในการทำมาหากินเราสามารถที่จะ support ลูกของเรา แล้วก็เราบ่ได้มีจิตใจที่ บ่มีเมตตาเรามีเมตตาเรายอมให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง หาคนดีๆยากเด้อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ้าเหยียบให้เราเราจมดิน คนที่เพิงต่อไปนั้นคิดอยู่เหรอว่าสิเพิงเขาได้คิดอยู่เหรอว่าสิเขาสิพาเจ้าไปนำพาถึงฝั่งถึงฝาถึงเรื่องที่ดีๆ เจ้าคิดให้ดีๆก่อนเจ้าสิตัดสินใจอีหยังลงไป เนาะพูดถึง แต่ว่าลินก็บ่ได้ว่าทางใดอีหยังจังใดแต่ในในความคิดของลินนะลินคิดว่าเออเป็นหยังคือจัง คือจังต้องสู้กันเอาสุดซอยไผสุดซอยมันเลยเหรอจังค่อยบ่ บ่ยอมอ่อนขอให้กันเลยบ่ยอมที่จะปรองดองกันบ่ยอมที่จะหันหน้าเข้าหากันเลยเหรอ คือฉันก็ใหญ่เธอก็ใหญ่อย่างนั้นเหรอฉันเก่งเธอก็จะเก่งกว่าอย่างนั้นเหรอแล้วยามใดล่ะคดีมันสิจบมันบ่สิจบเด้ ที่คดีจะจบได้เฮือบ่ได้มันอยู่บ่ได้อยู่ขึ้นที่ทนายเด้พี่น้อง มันอยู่ที่โตเจ้าของคดีความเด้ คันเจ้าสองคนนี่เว้าเข้าใจกันในโลกใบนี้ก็บ่มีไผมาเว้ามาว่าเจ้าเด้เด้ หาลางเทื่อเจ้าก็สิไปสนใจอิหยังมากมายกับสังคมออนไลน์แม่นบ่ล่ะ เจ้าต้องเอาหัวอกหัวใจของเจ้าเนี่ยมาส่งที่ลูกของเจ้าว่าลูกของเจ้าสิไปสิมาจั่งใดสิเป็นสิอยู่จั่งใดมื้อนี้เจ้าทะเลาะกัน มื้อหลังมาเจ้าอาจสิเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีต่อกันแล้วก็มาส่งเสริมให้ลูกได้อยู่ดีมีความสุข ปัญหามันสิบ่ได้มาตกอยู่ที่ลูกเนาะสำหรับลินว่า ถ้ายังเครียดแค้นกันอยู่ทะเลาะกันอยู่จั่งซี้ มันบ่มีไผมีความสุขเลย ถามว่าชาวโลกสิมีความสุขนำทุเจ้าบ่มีความทุกข์นำทุเจ้าบ่ เขาบ่ได้มีปานใดเด้ถึงเขามีเขาก็บ่ได้ลึกซึ้งเขาบ่ได้มาเสียผลประโยชน์หรือได้ประโยชน์อิหยังมากมายกับทุเจ้าเด้แม่นบ่ทุเจ้าสองคนเท่านั้นเด้ที่จะต้องเดินหน้าและถอยหลัง คือบ่หันกลับเข้ามาคุยกันดีๆมาปรองดองกันเฮาฮู้ละว่าชีวิตของเฮาเนี่ยต้องเดินหน้าไปทางนั้นทางนี้ต่างคนก็ต้องต่างมีใหม่ แต่คือบ่เหลือคำว่าพ่อของแม่พ่อ และแม่ของลูกไว้บ้าง มันก็สิดีกับลูกพี่เด้พี่น้องแม่นบ่ ถ้าบ่เหลือ ลูกสิเป็นที่เพิงให้ไผสิไปให้คนอื่นดูแลลูก มันบ่คือพ่อคือแม่ดอก แต่ว่าในกรณีในบางกรณีที่พ่อแม่เพิ่นบ่หัวซาลูกน่ะมันแม่นอยู่ แต่กรณีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอดีตเมียเราเนี่ย คือว่าเพิ่นฮักลูกทั้งสองฝ่ายน่ะนะ แต่ว่ามันยังอคติกันอยู่ ยังพากันอีโก้สูงกันอยู่ มันก็เลยหันหน้าเข้าหากันบ่ได้เว้ากันบ่ได้ คือว่ามันสิปะทะกันอย่างเดียวค่ะมันสิเอาชนะ กูสิเหยียบมึง มึงสิเหยียบกูอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้หั้นนะ <laughs> คดีมันบ่จบง่ายๆดอกพี่น้อง มันก็ไปจั่งซี้ล่ะ ไปไปเรื่อยๆ เอฟสอง เอฟ ซี ก็ติดตามไปเรื่อยๆคือกัน พูดถึงว่าเชียร์กันไปแตกสองฝั่งสองฝ่ายไปเรื่อยๆเชียร์กันไปคือมวยหั่นล่ะพี่น้อง กูสิเชียร์มึง มึงสิเชียร์กู กูใส่ร้ายมึง มึงสิใส่ร้ายกูอยู่จั่งซี้ล่ะ เอฟ ซี สองสองฝากฟังก็สิฟาดฟันกันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ส่วนตัวนำนี่คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอดีตเมีย เจ้าสิพากันจบจั่งใดส่ำนั้นล่ะ ถ้าเจ้าจบจั่งใดบ่มีดอกว่า เอฟ ซี นั่นเขาสิปลื้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเขาสิซัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจ้าตัดคำนี้ออกไป ทุกเจ้าจั่งว่าสิมีความสุข ถ้าเจ้ายังแคร์ในทุกสิ่งทุกอย่างอยู่จั่งซี้ โอบอุ้มทุกสิ่งทุกอย่างอยู่จั่งซี้ ทุกเจ้าบ่มีความสุขดอก บ่แม่นแต่เจ้า ลูกๆเจ้าก็สิบ่มีความสุข เอาจั่งใดก็แล้วแต่เนาะ อันนี้คือความคิดของลิน แต่ว่าความคิดของเพิ่นสิเป็นจั่งใดอีหยังจั่งใดมันก็เรื่องของเพิ่นสองคนที่จะต้องตัดสินใจอะเนาะ มันมันมันบ่แม่นเรื่องของชาวโลกที่จะต้องมาตัดสินใจ ถึงตัดสินใจให้เราได้เราบ่เอามันก็คือเก่าแม่นบ่ล่ะมันอยู่ที่คนสองคนเท่านั้นที่จะหนักแน่น เป็นพ่อเป็นแม่ของลูก เท่านั้นสิตัดสินใจเฮ็ดจั่งใดเพื่อให้ลูกได้ยืนได้ในสังคม เพื่อให้ลูกได้ไปต่อ เพราะว่าลูกก็ต้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้น เขาจะต้องมานั่งรับแรงกระแทกทั้งพ่อทั้งแม่ปะทะกันอยู่เรื่อยๆอยู่จั่งซี้เหรอ จะบ่คิดถึงหัวอกของลูกเหรอ ถ้าเกิดเด็กน้อยได้รับความที่ว่าปัญหาของพ่อของแม่อยู่ตลอดเวลาอย่าลืมนะ ป่วยข้างในมันบ่ถึกป่วยข้างนอกเด้พี่น้องมันบ่เห็นเด้เฮาบ่ฮู้ว่าความรู้สึกของเด็กน้อยเขาจะคิดจั่งใดอีหยังจั่งใดหั้นเนาะเฮาบ่ได้ลึกถึงถึงขนาดนั้น เฮาสแกนหัวสมองเด็กน้อยบ่ได้ จั่งใดลิงก็ว่าให้นึกถึงหัวอกของลูกไว้หลายๆก่อนสิเฮ็ดหยังลงไปจั่งซี้นะให้นึกถึงหลายๆ ทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่ที่คนสองคนที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้อะเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ล่ะพี่น้องว่าว่าเพิ่นสิตัดสินใจจั่งใดต้องให้ความเคารพในการตัดสินใจของเพิ่นทั้งสองคน มันเป็นเรื่องของเพิ่น ส่วนเฮาเป็นผู้ติดตามหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของทั้งใดทั้งหนึ่งจั่งซี้คือ เอฟ ซี ทั่วโลกเป็นผู้เบิ่ง ในสังคมออนไลน์เนาะที่มันเป็นกระแสดังๆเฮาก็จะเข้าไปเบิ่งไปแยงเฮาก็สิได้เอามาเว้ามาคุยกัน นี่คือสังคมออนไลน์พี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีคนมีมาวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนดังทั้งคู่ แล้วก็คดีใดดังๆ ทุกคนในโลกโซเชียลเขาก็ต้องเอาจับหยิบยกมาเว้ามาคุยกัน มาวิจารณ์กัน มาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาล่ะ บ่เว้นแม้กระทั่งลินคนหนึ่งก็ขอ ขอเว้าถึงในคดีดังๆ ในหลายๆ คดีบ่ว่าสิเป็นคดีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือคดีใดๆก็ซ่างยามเป็นคดีดังๆเฮาก็เอามาเว้ามาคุยมาสนทนากันออก แสดงความคิดเห็นของกันและกันเนาะเว้าหาเรื่องเว้าเรื่องคุยในโลกโซเชียลในสังคมออนไลน์เนาะพี่น้องนี่คือสังคมออนไลน์มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเจอที่จะต้องพ้อถ้าเฮาบ่อยากเจอบ่อยากพ้อก็คือเฮาบ่เข้าออนไลน์คือเฮาบ่เข้าโซเชียลแค่นั้นแล้วก็ปิดโต มันก็บ่มีไผฮู้ไผเห็นเฮาแม่นบ่ถ้าเจ้ายังโดดเด่นอยู่ในสังคมออนไลน์ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ชาวโซเชียลหรือว่าต่างๆ ก็จะเว้าถึงทั้งดีและบ่ดี ทั้งเสิร์ฟและบ่เสิร์ฟทั้งเสริมและบ่เสริม ทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ สติเท่านั้นเป็นที่ยึดตั้งพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้ถ้ามีสติปัญหาก็จะบ่เกิดหลายสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละเดี๋ยวมีหยังก็สิมาเว้ากันสู่กันฟังใหม่ต่อเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ